สวัสดีครับพี่น้องหากินแบบบ้านๆครับผม มื้อนี้พาพี่น้องมาหาเลาะใส่เบ็ดกบนะครับผมนำข้างทางนำหิมหนอง <laughs> ลองหาใส่เบ็ดกบนำไอ้เลาะ หิมหนอง เลาะข้างทางลองเบิ่งนะครับผมนี่ครับผมปั่นจักรยานมา ก็แวะใส่ไปเรื่อยๆนะครับผม เอามาเศร้าหลัง ขึ้นจากปนกบนะครับผมว่าจะได้กบบ่ ก็มันนี่ครับผม ไปเลาะน้ำทางน้ำหิมหนองสิละครับพี่น้องไปครับผมไปใส่เบ็ดไปลุยน้ำกันครับ ไปครับ สมุนกันเลียนมานำเนี่ยเลียนมานำเนี่ยอย่างเดียวเนี่ยโอ้ย นี่เป็นหนอง <coughs> นี่ใส่ไป น้ำมันนี่ลองเบิ่งพี่น้อง หน้าหิมหนองนี่ <laughs> มีกบบ่นี่ครับผมเบ็ดเฮา สาวหลัง เดือน เดือนตัวกำลังสวยครับ เอ้ย ใส่มันจักหลังกันพี่น้อง จะมีบ่ละพี่น้อง ใส่จักหลังพี่น้อง โอ้ยุงหลายหลายพี่น้อง นี่เป็นไฮ่นาพี่น้อง เดี๋ยวผมสิขอเลาะใส่ไปเรื่อยๆนะครับพี่น้อง เดี๋ยวไปอีกจุดต่อไปนะครับ สวัสดีครับพี่น้อง สวัสดีตอนเช้านะครับผม นี่ครับผม มากับสมุนนี่ เลาะเบิ่งเบ็ดกบกันครับพี่น้อง จะคือไหม ครับผม อากาศดี อากาศดีๆ เหมือนจะอากาศเย็นๆ บ่มีกบพี่น้อง นี่เหยื่อเขายังคือเก่า ไม่มีกบเลยลูก ไป ดูพี่น้อง บ่มีแนวกินเลย <laughs> เอาลองเบิ่ง ไส้เดือนเฮายังคือเก่าเลยพี่น้อง บ่มีแนวกิน ส่วนใหญ่จะเงียบพี่น้องเอ้ย คือบ่รู้พี่น้องมานี่ หาใส่น้ำหิมทางนะครับพี่น้อง ได้กบบ่ ส่วนใหญ่จะเงียบนะครับผม นี่จะเขียดหน่อยมันโดดกินเฮียงยังอยู่ หลังคุณก็เงียบ ได้กบปนบ่ล่ะพี่น้อง โอ้ หลังนี้ถึกนะครับผม มาแล้วโอ้เดี๋ยวปนอยู่พี่น้องเดี๋ยวปนอยู่ นี่ครับ เอา ให้อ่อนตอนเลย เอาเดี๋ยวปนอยู่ดอกพี่น้อง แต้มแรกมาแล้วครับ จะได้เพิ่มวะ อยู่นี่หลังหนึ่ง หลังนี้บ่ถือครับ เงียบเงียบเอ้า เขียดหน่อย ข้างทางก็บ่มีกบตัวนี้พี่น้อง แต่เขียดหน่อยตึงแรงตรงแรง เยียงเขายังยังอยู่ โอ้ยจะได้ตัวเดียวอีหลีพี่น้อง นี่เป็นแต่มีกบ เป็นบวกเป็นสิ ยังบ่มี หลังสุดท้ายแล้วพี่น้อง โอ้ย ตัวเดียวนี่แหละครับพี่น้อง <laughs> มีแต่เขียดหน่อยนี่มันเต้นเหยื่อขาดวงวงแวงแวง ไปครับ สรุปผลงานครับบัดนี้ นะพี่น้องได้กบตัวหนึ่งนะครับ <laughs> กบน้อยพอดีได้ป่นน้ำไม่ไหลเอา <laughs> โอ้ ลองเบิ่ง 20 หลังข้างทาง ว่าสิมีแบบว่าหลาย บ่ปานใดพี่น้อง บ่มีเลย ปกติมันสิโดดนะ แล้วถ้ายามเฮามาใส่มันสิโดดจมลงน้ำบวกน้ำหยัง ปีนี้สิเงียบๆอยู่ครับผม ก็จะอึดอยู่ครับ เป็นเพราะมันแล้งนำแหละ <laughs> หมายนี่บ่มีปานใด เดี๋ยวจะลองหาหมายใหม่ใส่ลองเบิ่ง อาจจะจักหน่อยพุ้นละ ถ้าฝนมา น้ำหลายๆกว่านี้ อาจจะคือกว่านี้ ก็นี่แหละครับผม เป็นวิถีแบบบ้านๆเนาะ หาอยู่หากิน หมานแหน่บ่หมานแหน่นะครับผม เดี๋ยวผมสิเลาะไปหาหน่อไม้กินกับป่นกบ <laughs> ก็ฝากเป็นกำลังใจหากินแบบบ้านๆ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันครับ มื้อนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ